ได้ยินไหมคะ แล้วก็วันนี้ที่จะมาเล่นนะคะ จะมาเล่นเพลงใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ก็คือเพลงสัญญานะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่เพลงของตัวเองนะ
ตกใจ เฮ้ย
เพลงของตัวเองต้องรอติดตามในอินดี้แคมนะคะอ่า
อุ้ยพี่ฟอหล่อจังเลยอ่ะ
แต่ แต่ว่าคือตอนเนี้ย สายตาพี่สั้นมาก ช่วย เออ
จะดูถือให้ไหมเดี๋ยวถือให้ไหม
ตัวแม่ตัวแม่
เออ ได้
ตัวแม่ตัวแม่
แกทำไมฉันเป็นแบบนี้ ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกันในเวอร์ชันเอ่ออะคูสติกนะคะนี่ เอาใหม่ออกมานิดหนึ่งแล้วกันนะคะ <laughs> อีกทีนะคะ ขอฝากได้ไหม รักกันต่อจับมือกันอย่างนี้นะ ไม่ว่าเป็นอย่างไรก็ตามจะดูแลห่วงใย เหมือนเดิมรับปากได้ไหมว่าจะไม่ เปลี่ยนเกี่ยวก้อยกันและสัญญาฉันขอรับปากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา ว้า
เฮ้ยขอขอเวอร์ชันนี้ได้ไหมอะ
พี่โฟ หนูขอเวอร์ชันนี้ด้วยได้ไหมหนูอยากฟังอ่ะ
โอ้
รบกวนเข้าเข้าเข้าแอปฟังเพลงให้หน่อย
หนูอยากเก็บไว้ฟังอ่ะพี่โฟ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คือบรรยากาศในห้องไลฟ์เมื่อกี้คือแบบทุกคนเงียบหมดเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกดเลยอ่ะจริงหน้าเจดากันแล้วแบบโอ้
เหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือน warp ไปแบบคนละที่อะ
my god
หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ยเมื่อกี้ตอนแบบถือไมค์ใช่ไหมหนูกับพี่ทุ่มแบบอยู่ดีก็หันมามองหน้ากันเฮ้ย
คือ ใช่ มองหน้ากันว่าแบบโหอะไรเนี่ย
โฟแบบเสียงหวานปานน้ำผึ้งเลยอ่ะ
โอ้โหเป็น
เออขนาดนั้นเลย
โอ้หูเคลือบทองตอนนี้รู้สึกว่ามีทองไหลออกจากหูหนูแล้วอ่ะ
น้ำผึ้งเดือนห้า ไปแล้วค่ะเอาไปขาย
เออต้องไปขายแล้ว
โทษทีนะแต่คือเพลงที่สู้เพลงไปต่อเมื่อกี้ไม่ได้เลย
หูเคลือบทอง
โอ๊ย
ยังตราตรึงอยู่ใน
จับมือสู้จะบอย
จับมือสู้สู้พี่พี่ฟองอีท่อนอันนี้นี่จับมือกันแบบนี้นะนะ
เออ
จับมือ แบบนี้ ไม่ไม่ไม่เราสู้เขาไม่ได้เลยเอาจริง
อย่าบอกนะ
โอเค
เฮ้ย
น่าจะพอป่ะ ตึงอ่ะแฟนคลับคิดว่าไงคะตึงไหมคะถ้าตึง
ค่ะ